One Day Trip with OPPO Find X5 Pro 5G วันนี้ค่ะ ปอนจะให้ดูอันดับแรกนะ จะมาพิสูจน์ว่าแบตเขาอึดจริงหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ปอนชาร์จแบตมาเต็มแล้วเห็นไหม จะมาดูว่าตลอดทั้งวันนี้เดี๋ยวปอนจะถ่ายรูปเอ่ยถ่ายคลิปเอ่ยในที่แสงจ้าๆแบบเนี้ย ย้อนแสงแบบนี้แล้วก็ในที่แสงน้อยๆจะไปดูสัตว์น้ำจะไปดูสัตว์ทะเลต่างๆนะคะ ว่าเขาถ่ายรูปในที่มืดถ่ายวิดีโอกันสั่นได้ดีขึ้น จริงๆไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยน้อง
อ๋อครับว่าไงครับ
ไปไหนไปไหน
อ๋อจะไปเข้าสวนสัตว์อะครับ
มาคนเดียวเปล่า
มาคนเดียวมาคนเดียว
ไปถ่ายรูปให้พี่ได้ไหม
ได้ได้ได้แต่ว่า
แล้วอะไร
เอา OPPO ครับ OPPO Find X5 Pro 5G
เอ้ย เราก็มีเหมือนกัน
อุ้ยมีเหมือนกันเลยอุ้ยสอง
ชนกันเลยเอ้ยอุ้ยมันสวยนะก็ไปดิ
อุ้ยไป ไปไปเลยไปเลย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะปอนมาอยู่ในโซนที่มันเป็นแบบต้องขับรถหรือว่านั่งรถเข้ามาแต่ว่าเขาบอกว่าเราต้องดูจากระยะแบบไกลๆเราจะเข้าไปใกล้น้องๆไม่ได้แต่ไม่เป็นปัญหาค่ะวันนี้ปอนมีตัวช่วยเดี๋ยวปอนจะลองมาใช้ตัวการซูมของเขาว่าเป็น Hybrid Optical Zoom 5 เท่าเนี่ยมันซูมเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆเขามี digital zoom ที่สามารถซูมได้ถึง 20 เท่าด้วยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทุกคนดูตัวปอนตอนนี้เห็นปะกับตัวน้องม้าลายไกลกันมากนี่แต่ว่าปอนใช้ตัวซูมอันนี้ซูมแค่แบบ 5 เท่านะกดให้ดู ดูชัตเตอร์เร็วมาก เฮ้ยดู แต่น้องหันตูดให้เรา <laughs> น้องหันตูดให้เราอันนี้ให้ดูว่ามันแบบ รายละเอียดซูมแล้วมันก็ยังแบบ ยังชัดนะนี่แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้คือดูตอนช่วงงานเปิดตัวของเขาอะเขาบอกมาจริงๆนะว่าตัวชิปเซ็ตอะไรของเขามันทำพัฒนาขึ้นมาให้ชัตเตอร์เร็วขึ้นเมื่อกี้ปอนกดแค่รอบเดียวมันก็เร็วขึ้นแหละและอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือในเรื่องของเสียงชัตเตอร์ตอนปอนกดได้ยินไหมอันนี้เป็นเสียงเอกลักษณ์ของ Hasselblad เลยที่เขามีความเป็นเอกลักษณ์มากๆตอนนี้ค่ะทุกคนปอนนึกอยากจะเซลฟี่กับน้องข้างหลังคือน้องแรดน่ารักมากนะคะเดี๋ยวปอนจะมาทดลองโหมดเซลฟี่ที่ปอนจะเปิด HDR ให้ดูว่าเวลาเราเปิดแล้วอ่ะปอนลองถ่ายแบบย้อนแสงให้ดูเลยย้อนแสงจัดๆเลยนะตอนนี้เพราะว่าอยู่ในรถด้วยว่าถ่ายแล้วมันเก็บองค์ประกอบได้แบบข้างหลังได้ครบแม่ๆในที่แสงที่มันควรจะสว่างมันก็จะสว่างในที่ที่มันควรจะมืดมันก็คือจะมืด ให้ดูมา นี่เราลงไปไม่ได้เราก็ถ่ายรูปคู่บนรถไปเลยสิคะ นี่เห็นน้องเอยอะไรเอยเดี๋ยวปอนจะปิดโหมดนี้ แล้วให้ดูว่าถ้าเราไม่เปิดอ่ะแบบใช้ปกติอ่ะมันไม่ได้เก็บรายละเอียดได้เยอะขนาดนี้นะ ดูข้างหลังให้ดี นี่จ้า เซลฟี่ก็เลิศนะจ๊ะ ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆตอนนี้เวลาเรานั่งอยู่ในรถอะเราสามารถลองถ่ายอะไรได้เยอะมากเพราะว่าเรานั่งอยู่ในรถแล้วก็พื้นถนนเนี่ยมันก็จะมีความ โดดเด้งขรุขระขรุขระแบบนี้ปอนอาจจะลองถ่ายวิดีโอที่เขาบอกว่ากันสั่นตัวนี้ให้มา5แกนคือมันสามารถกันสั่นได้ดีมากขึ้นนะปกติตัวที่เป็นตัว3เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าตัวนี้มันพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าการกันสั่นตัวนี้กันสั่นได้ดีขึ้นขนาดไหน และตอนนี้ค่ะทุกคนเรากำลังเข้าสู่โซนสัตว์อันตราย เวลาเรา ดูสัตว์ตัวไหนไม่เห็นเราก็ใช้ OPPO Find X5 Pro 5G เครื่องนี้เป็นตัวช่วยในการซูมดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอนขอเกริ่นหรือว่าพูดถึงในเรื่องของกล้องที่บอกว่า Hasselblad เนี่ยคือมันคืออะไรปอนว่าหลายๆคนที่เล่นกล้องอ่ะก็คือจะรู้จักแต่ว่าถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รู้จักจะบอกว่านี้คือเขาระดับโลกนะทุกคนคือคนที่ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกอ่ะเขาใช้กล้องตัวนี้แหละ Hasselblad อ่ะไปถ่ายรูปเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่า รูปสีที่ดีที่สุดอ่ะมันคือสีที่เราเห็นแบบเสมือนตาเห็นอะพอเขาขึ้นไปถ่ายดวงจันทร์ใช่ป่ะคือมันส่งต่อมาให้คนในโลกได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้สีแบบนี้อะไรแบบนี้จริงๆอะ ถามหน่อยไหมว่าทำไมต้องยืนท่านี้
ทำไมครับ
เพราะว่า <laughs> นี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่ะคือจุดของยีราฟอยากสูงไง
อยาก
ก็คือเรา ไม่พูดถึง <laughs> ก็คือเราช่างมันเถอะอีกหนึ่งจุดที่เวลามา
ใช่
Safari World ต้องมานะคือจุดก็คือให้อาหารยีราฟแต่ว่าเขาจะมีให้อาหารน้องหลายหลายจุดนะแต่ว่าอันเนี้ยมันถ่ายรูปสวย
อืม เป็นไฮไลท์หนึ่งของที่นี่เลย
เธอต้องมีรูปเอาลง IG นะจ๊ะ
ได้ครับ
มาถ้ามาไม่ถึงจุดนี้ถือว่า
ใช่ ถือว่าพลาด
มาไม่ถึง
ใช่ไปกันดีกว่าครับ
ไปเลย หนูมาทางนี้หน่อยได้ไหมลูกฮะ หนูกระเถิบมาให้พี่หน่อยได้ไหมอุ้ย
อุ๊ย
กระเถิบเว้ยเฮ้ยน้องกระเถิบ นี่นะคะทริคในการให้อาหารน้องยีราฟก็คือเราคุยกับเขาได้ ว่าหนูจะให้หนูอยู่จุดไหนเห็นไหม เอามาสองเลยเขาสวยๆนะต้องทำเผลอๆนะคะ ช้างคอยอยู่ไหน
โอ้ยไปได้แล้วพี่ปอนโชว์จะเริ่มแล้วไปเร็วๆๆมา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 
อ๋อเราไปแล้ว
จะไม่ทันโชว์แล้ว
ช้าง ช้าง ช้างคอย ยังหาช้างไม่เจอ ทุกคน ไปช้าง ตอนนี้นะเขากำลังโชว์ ให้น้องช้างวาดรูป
นิ้วมือ
ฮัลโหลหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าทางเข้าโชว์ปลาโลมา
นี่ก็อยู่หน้าเหมือนกันค่ะ หน้าโลมาแบบโลมา
เนี่ยผมก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยไหนพี่ปอนอยู่ไหนเนี่ย
นี่หันมา
อ้าวอ้าวพี่ปอนไปเร็วบ่ายครึ่งแล้วไปเร็ว
<laughs> โอ้ยไม่ทันสักโชว์ ชัตเตอร์มันไวอ่ะ มันเลยกดทันกดรัวๆได้อ่ะเนี่ย
มาทางนี้ก่อนปาดหน้ากันอยู่แล้ว
ช็อตกำลังแบบเด้งพอดีอ่ะ
ให้เขารอก่อนให้เขารอมากหนูรอมา
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่าชัตเตอร์เขาไวจริงๆค่ะ
นานแล้ว จัดไปค่ะจัดเลย
ใช่
1 2
นี่ดูดิ มันชัดมากซูมเข้าไป
เฮ้ยแต่มันซูมได้เยอะนะ
เออจริงเนี่ย
ไม่ซูมเยอะแล้วก็แบบมันยังเห็นรายละเอียดอยู่ไง
เก็บรายละเอียดดีมาก
ใช่
ใช่เนี่ย
คือถ้า 5เท่าอ่ะ ตัวที่เป็น5เท่าอ่ะมันจะเป็น hybrid optical zoom ใช่ปะ
ใช่เป็น Hybrid Optical Zoom
แล้วมันแต่ว่าถ้าอยากซูมกว่านั้น มันจะมีตัวดิจิตอล
ค่ะ
เป็นดิจิตอลซูมเข้าไปอีกใช่
ถ่ายรูปนิดนึงใครยังคงถ่ายได้ค่ะติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านหน้า
ซึ่งรูปที่ออกมาเนี่ย
ติดต่อนี้ค่ะ
สวยมาก
หนึ่งแล้วที่สำคัญตอนนี้เห็นป่าวว่าฝนมันตกอยู่
ใช่
อากาศมันก็จะมีความชื้น
ทำไมครับรุ่นนี้ทำไมอีกครับ
ใดๆ กันน้ำค่ะ
กันน้ำด้วย IPX68
นี่ ก็คือเอาง่ายๆว่าฝนตกอะไรเงี้ย
เอาอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วง
ได้เอาอยู่ไม่ต้องกลัว เอ้ยโทรศัพท์มา เสียงดัง โอ้ตอนนี้เสียงดังมากได้ยินไหม ได้ยินชัดเลยเหรอ โอเค หูฟังมันดีอะเนาะเจอกันเรื่องนะ โอเค โอเค แค่นี้แหละ ท่านผู้ชมทุกท่านคะอยากจะบอกว่าตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่คือดูที่หูปอน ตอนนี้ปอนใส่หูฟังของ OPPO Enco X2 อยู่นะคะ ซึ่งปอนใส่ข้างเดียว น้องหนึ่งอยู่ตรงปูน
นี่ครับอยู่ข้างนี้
ไหนพูดดิเดี๋ยวพูดดิ
ฮัลโหลพี่ปอนได้ยินผมไหมฮะ
นี่คือเสียงจากหูฟัง นี่ใส่กันคนละข้าง
ใช่ เราก็สามารถถ่าย
แบบนี้
vlog ได้แบบว่าเป็นไมโครโฟนแยกไปอีกตัวหนึ่งได้ด้วยเลย
เลิศนะแล้วเมื่อกี้ตอนที่กำลังกดอัดอ่ะเขาก็ขึ้นให้รู้เลยว่า
เขาก็จะขึ้นเตือนด้วยว่า
ตอนนี้กำลังใช้
อัดด้วยหูฟังภายนอกอยู่
ชายภายนอกอยู่
ใช่คือเสียงมันจะดีมากมันไม่อู้อี้
นี่นะคะทุกคนเห็นจากที่คนเห็นตอนนี้เลยคือปอน มันอยู่ในป่าใดๆก็คือแสงก็สลัวๆแต่ว่าภาพนิ่งที่ถ่ายออกมาได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยคือเหมือนกลางวันแสกๆเหมือนเที่ยงตรงเหมือนพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวใดๆแบบนี้คือแต่ว่ามันต้องบอกว่ามันไม่ได้สว่างเกินไปอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ได้สว่างจนแบบโอเวอร์มันก็สว่างเหมือนที่ตาเราเห็นแบบนี้แหละ เลิศ ทุกคนจบไปแล้วค่ะกับ One Day Trip with OPPO Find X5 Pro 5G เครื่องนี้ค่ะ
นี้
เป็นไงบ้างเอา feel ก่อน feel นี้มาเที่ยวกันไง
วันนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เราเจอสภาพอากาศที่หลากหลายมากๆทั้งฝนตกแดดออกนู่นนี่นั่น
แต่ยังไม่เจออีกอากาศเดียว
อากาศหนาว
ถูกต้องก็อยากจะเจอเหมือนกัน
ใช่ แล้วเราก็ผ่านมันไปได้ด้วย OPPO เครื่องนี้
ใช่แล้วจะบอกว่าคือเอาง่ายๆปอนขอสรุปง่ายๆเลยกันเนาะปอนรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวช่วยที่ดี
ใช่ครับ
ปอนเปิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเรามากี่โมงนะน้องหนึ่ง
เรามาถึง9โมง
เรามาถึงประมาณ9 โมงปอนให้ดูแบตแล้วว่าแบตปอน
แบต 100
แบตลอยทั้งคู่แบตลอยทั้งคู่แต่ว่าอ่ะสรุปการใช้งานตัวปอนเองปอนใช้งานแบบใช้งานทั่วไปหยิบขึ้นมาถ่ายรูปบ้างกรุบกริบถ่ายคลิปบ้างสไตล์คนใช้งานทั่วไป
ใช่ แบบสไตล์คนทั่วไป
ตอนนี้แบตปอนเหลืออยู่ที่ 62%
ใช่ส่วนของผมนะใช้งานแบบหนักมาก footage ทั้งหมดที่ถ่ายมาส่วนใหญ่ที่เป็นวิดีโอที่ทุกคนเห็นตอนนี้
จากเครื่องนี้
มาจากเครื่องนี้หมดเลยตอนนี้แบตอยู่เหลืออยู่ที่ 19% ซึ่งตรงนี้เป็นการใช้งานหนักจริงๆนะครับแบตเลยเหลือเท่านี้
ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า อันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าคนใช้งาน
ใช่แบบคนทั่วไป
ทั่วไปอ่ะ
กับคนแบบสาย production ที่ใช้งานแบบเป็น footage ของตัวนี้ใช่
ถ่ายรูปจริงๆ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าเปิดในแกลเลอรี่หรือรูปอ่ะน่าจะแบบรูปกับคลิปน่าจะ
เป็นร้อยเป็นพันคือเยอะมากเพื่อให้ทุกคนได้เห็น
เยอะมากนะคะ ใช่แล้ว
ความสวยงามของกล้องรุ่นนี้จริง
ถ่ายทั้งรูปตอนกลางวันแสงจ้าๆก็มีวันนี้ถ่ายให้ดูเนาะเป็นย้อนแสงก็มี
ๆใช่ใช่ อืม
แสงจ้าๆก็มีแล้วก็คือมีโหมดต่างๆ ให้ทุกคนได้เลือกดู ultra wide วิดีโอครบ
ครบทุกอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ไปตามได้เลยค่ะ ที่ TG Phone
TG Phone
หนึ่งอย่างคือ เวลาเราถ่ายกับอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ใช่ปะเหมือนสัตว์เด็กหรืออะไรเงี้ยมันจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา พอชัตเตอร์เร็วทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างก็ตกสิคะ อ่ะให้คนนี้ด้วย โอ้ยตัวนี้น่าสงสารน่ะโอ้ <laughs> น้องอาปอกอ้าวไม่มีพอไม่มีอาหารอ่ะเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ <laughs> ทำเป็นยื่นมาวิหลอกแม้กระทั่งสัตว์อ่ะ พี่ไม่มีแล้วลูก
วันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับพี่ปอน
มันก็อากาศ feel แบบ LA อะค่ะก็ตอนอยู่บ้านก็
LA
feel ประมาณนี้
LA ที่เป็นจักรยานใช่ไหม
ใช่จักรยานสีแดงนะใคร
อ๋อ